ครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้การดู IP ของเครื่อง Android นะครับ ดู IP เครื่อง Android การตั้งค่าคงที่เครื่อง Android เริ่มต้นนะครับให้เปิดเครื่องขึ้นมาก่อนครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็สไลด์เปิดมาที่หน้าจอเลยครับ อันดับแรกให้เราไปที่กดปุ่มเนี่ยจุดจุดจุดตรงนี้นะครับหกปุ่มนะครับ เสร็จแล้วให้หาคำว่า setting ครับ setting ตัวนี้ เข้าไปที่ setting แล้วนะครับ ก็จะเจอคำว่า Wi-Fi ให้เราคลิกที่ Wi-Fi ครับ เสร็จแล้วให้เรา connect เลยครับ ของกลุ่มเรานะครับ ให้ใส่รหัสเข้าไปครับ password นะครับ หลังจากที่เราใส่ password แล้วปุ๊บให้เรากดปุ่ม connect ครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่อครับ ถ้าสมมติเชื่อมต่อสำเร็จมันจะขึ้นคำว่า connected นะครับ connected connected เสร็จแล้วปุ๊บเรากดค้างไว้ครับ พอกดค้างปุ๊บมันจะให้ขึ้นคำว่า modify นะครับ ถ้าสมมติเป็นภาษาไทยให้กดบรรทัดล่างสุดนะครับ มันจะมีแค่สองบรรทัดเท่านั้น คลิกเลยครับ password ข้ามไปเลยครับ ให้เรามาตั้งค่าตรงนี้ ปุ่มล่างนะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ คลิกเลยที่ปุ่มล่างตำแหน่งเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรง IP setting ครับ ดี เอช ซี พี ให้เปลี่ยนเป็นคง static คงที่นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาครับว่าให้ใส่ค่าอะไรเข้าไปบ้างนะครับ เราไม่ต้องทำการแก้ไขอะไรเลยครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยว่า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองหนึ่งสองจุดหนึ่งหนึ่งสอง ตัวนี้ แต่ถ้าว่าใครต้องการเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ วิธีการดูก็ดูเหมือนกันนะครับ ดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ ดูได้จากตรง IP ตัวนี้ ติ๊กว่า show advanced นะครับ แล้วก็คงที่หรือ static แล้วมันก็จะโชว์ IP ขึ้นมาครับ เราก็จะรู้ว่าเป็น IP ตัวไหนนะครับ แต่ถ้าเมื่อตั้งค่าใหม่ก็ใส่เข้าไปนะครับ กดปุ่ม save ได้เลยครับ save เสร็จปุ๊บ รอจน connect อีกทีหนึ่งก็เรียบร้อยครับ เราลองออกนะครับ กดปุ่มออกนะครับ แล้วก็ไปโคมนะครับ เปิดจะเปิดแอปตัวร้านอาหารขึ้นมานะครับ ให้ใส่ตัว IP ของร้านทางร้านเซิร์ฟเวอร์ไปเลยครับนะครับ พอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะปรากฏตัวนี้ขึ้นมา ก็คือ IP ที่เราตั้งค่าเมื่อสักครู่นี้ไว้นั่นแหละครับ ว่าเป็น IP อะไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้งานได้ตามปกติ โอเค ขอบคุณครับ